สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครภูลังกาใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ที่ฉายในวันจันทร์ที่ หนึ่ง เมษายนนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ นางกุมพีได้พาคณะของเขมสอนมาหาท่านแม่กุสุมา เพื่อขอให้ท่านแม่กุสุมาทำพิธีถอดจิต เพื่อไปตามหานางจระเข้กุมภาว่า เวลานี้อยู่ที่ใดกัน เพื่อให้เขมสอนตามไปชิงไพฑูรย์มาจากนางกุมภาเพื่อรวบรวมมณีนพรัตน์ให้ครบทั้งเก้าเม็ด ซึ่งการถอดจิตนี้จะต้องใช้พลังอย่างมากถึงหนึ่งวัน พร้อมๆกับนางกุมพีด้วย และเวลานี้ทั้งสองก็สามารถจะถอดจิตออกจากร่างได้แล้ว ส่วนพนาเองก็ต้องเร่งฝึกร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกับเกราะนพรัตน์ เพื่อให้สามารถซุกซ่อนเกราะนพรัตน์เอาไว้ในกายได้ ไม่ให้ใครมาแย่งชิง และก็จะไม่มีใครรู้ว่าพนามีมณีนพรัตน์อยู่ในกาย และที่สำคัญธาตุทั้งสี่ที่แปรปรวนอยู่เมื่อพนาฝึกควบคุมได้ ร่างกายก็จะหายเป็นปกติ พี่ลิง พี่หมูป่า พี่กระรอก และเขมสอนให้กำลังใจพนา และเวลานี้พนาก็สามารถฝึกจนสามารถทำให้เกราะนพรัตน์หายเข้ามาในกายได้แล้ว ทำให้จมูกและลิ้นสามารถรับกลิ่นและรับรสได้เช่นเดิม แต่พนาก็ยังคงตาบอดอยู่ ซึ่งพนาจะต้องฝึกควบคุมต่อไป เจ้าชายมหิงสาที่แอบมองดูอยู่กำลังจะคิดแย่งชิงเกราะนพรัตน์ แต่นางพญาคันคากที่คอยดูอยู่ก็จับได้ซะก่อน และกำลังจะจับตัวเจ้าชายมหิงสา พญากระบือศิวกรเข้ามาช่วยเจ้าชายมหิงสาเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่แผนจะแตก จากนั้นพญากระบือศิวกรและเจ้าชายมหิงสาได้กลับไปยังอสุภานคร เพื่อไปบอกข่าวนี้กับนางจระเข้กุมภาว่าถึงเวลาแล้ว ที่ข้าจะนำน้ำมนต์สินธุอคติให้กับคนในคณะของเข็มสอนกิน นี่เป็นโอกาสที่ดี เพราะตอนนี้พวกเข็มสอนกำลังรอเวลา ให้พนามนุษย์ครึ่งช้าง หายจากอาการตาบอด เราต้องรีบไปช่วงชิงเกราะนพรัตน์มาให้ได้ แล้วทีนี้นพรัตน์ทั้งห้าเม็ดก็จะเป็นของพวกเรา พญาช้างหัสดีและวารุณที่ยังอยู่ในป่าตะเข้นั้น เพื่อดูความเคลื่อนไหวของพญาอินทรีควายนางกุมภา จู่ๆพญาช้างหัสดีที่กำลังอาบน้ำอยู่กับวารุณก็รู้สึกได้ว่าได้กลิ่นของช้าง พญาช้างหัสดีบอกว่าข้าได้กลิ่นของช้าง มันมาจากทางนี้แหละวารุณ พญาช้างหัสดีชี้ไปทางด้านขวา วารุณเองก็สงสัยว่าช้างตนใดกันที่สามารถเข้ามาในป่าตะเข้นี้ได้ ทำให้พญาช้างหัสดีไม่รอช้าบอกว่ารีบไปดูเถอะวารุณ พญาช้างหัสดีและวารุณจึงเดินเข้ามาในป่าตะเข้ทันที ซึ่งเวลานั้นพนากำลังท่องมนต์ช้างสารพระสวาหะ เพื่อให้ร่างกายมนุษย์ครึ่งช้างของเขาเป็นหนึ่งเดียวกับเกราะนพรัตน์ พลังอำนาจของเกราะนพรัตน์ในกายของพนากำลังรวมเป็นหนึ่ง องค์หัสดีกับวารุณก็เดินเข้ามาพอดี และได้เห็นพนา ที่กำลังท่องมนต์คชสาร จึงได้สงสัยว่ามนุษย์ผู้นี้เป็นใคร ทำไมถึงได้ท่องมนต์คชสาร และยังมีกลิ่นกายของช้างอีกด้วย พญาช้างหัสดีได้เจอกับลูกชายแล้ว แต่ไม่มีแหวนหางช้าง จึงไม่สามารถรับรู้ได้ว่า มนุษย์ตาบอดผู้นี้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา คือลูกชายของเขาเอง ที่ได้มาเมืองบางบทเพื่อมาตามหาพ่อ ส่วนพนาที่ตาบอดก็ไม่สามารถจะมองเห็นหน้าพ่อได้ แหวนหางช้างก็ไม่มีเช่นกัน จึงจำไม่ได้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหน้าก็คือพ่อของเขาที่ตามหานั่นเอง เขมอักษรพ่อเพลง พี่ๆทั้งสามต่างก็มีความหวัง ให้พนาหายจากตาบอดโดยเร็ว เพื่อที่จะได้ไปชิงไพฑูรย์มาจากนางจระเข้กุมภา ส่วนท่านแม่กุสุมาได้ถอดจิตจนไปเจอกับนางกุมภาแล้ว และได้หว่านล้อมให้นางกุมภาเอาไพฑูรย์ให้กับเข็มสอน แต่นางกุมภาก็ได้บอกว่า เวลานี้ไพฑูรย์ไม่ได้อยู่กับนางแล้ว แต่อยู่กับพญากระบือศิวกร ส่วนพวกอินทรีก็ได้ล่วงรู้ว่าพนาได้ครอบครองเกราะนพรัตน์ทำให้คิดจะเข้ามาแย่ง จึงกำลังจะเกิดศึกระหว่างอินทรีและกระบือ ส่วนน้ำมนต์สินธุอคตินั้น เจ้าชายมหิงสาก็ได้แอบเอามาให้คณะของเข็มสอนกิน คนคนนั้นจะเป็นสีคามหรือไม่ และเขี้ยวงูของทิศยืนจะสามารถปลุกพลังความรักและความอคติลงได้ไหม ติดตามกันได้ภูลังกาใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ที่ใช้ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง เมษายนนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ